พูดถึงพี่นิกกี้ณฉัตรได้ไหมคะ
โอ้ได้ก็สนิทกันหลังๆสนิทกันด้วยกับไพวัน อาตมาก่อนมา
ค่ะ
นิกกี้ไอ้เลว ไอ้ที่ย่างหมูกระทะก็ไม่ให้พระฉัน
หนูดู
ย่างจนเลยเที่ยงแล้วก็ไล่พระกลับ ไอ้เลวจริงทำไม่ได้นิกกี้ขอให้เจริญรุ่งเรืองในความเลว ยอกยอกน้องน่ารักนิกกี้น่ารักหอมมือพี่ด้วยอย่างกับแท็กพระทันยูนิกกี้กับแท็กเนี่ยใส่หอมมือ มีอะไรฝากถึงนิกกี้พูดดีๆพี่พูดแรงไปแล้ว
นิกกี้ ไอ้คนบ้า <laughs> ลาการนี่จริงอายุมากกว่าผมอีกนะ
เอาพี่ดิ
นิกกี้พี่
โยมพี่นิกกี้
โยพี่นิกกี้ ไอ้คนบ้า
รัก
มีคนถามผมมาว่าพระสงฆ์กินหมูกระทะได้ไหม
นิกกี้
ไหนก็ไหนๆแล้วไปด้วยกัน
ไปให้สุด
ไปด้วยกันนะ
สภาพคือไม่มีเก้าอี้สีอื่นนะน้องนะดู
หนึ่งวันเนี่ยฉันได้กี่มื้อหลวงพี่
มื้อเดียว
ไม่ใช่เช้าแล้วก็ก่อน
ถามดิมื้อเดียวมื้อไหน
มื้อเดียวมื้อไหน
มื้อที่หิว
นี่
แต่ว่าผ้าห่อศพที่เป็นผ้าสีขาวนะผ้าดิบเลยห่อศพพระก็ไปชักบังสุกุลน่ะ
อ๋อ ครับ
เราจะเอาอีกแล้วนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วรีบๆแล้วโอ้โห
นั่น เดี๋ยวก็มรณภาพกันที่นี่
วิธี เที่ยงแล้วเที่ยงแล้ว
หยุด หยุด เที่ยงตรง
มึงเอาชวนจะคุยแต่ที่จะย้ายเขาก่อน
ถ้าเที่ยงตรงก็กินก็บาปอะ
อ้าว
นิกกี้
ผิดศีลนะ
ขอถามคำหนึ่ง
ครับ
มึงนิมนต์กูมาทำไม
มันบาปครับหลวงพี่เพราะว่าผมศึกษามาแล้วครับเขาบอกว่าถ้าเกิดเกินเที่ยงกินไม่ได้ครับ
มาแล้ว เออ
คือตกลงไม่ได้
อย่าจับครับบาปครับหลวงพี่หลวงพี่อย่าจับครับ
ครับก็ไม่ได้เลยถามคำหนึ่ง
ครับ
แล้ววันนี้กูจะฉันอะไร ถามหน่อยคือถ้าไม่เป็นกระแสอย่างนี้จะเชิญมาไหม
ไม่มา
ขอบคุณโยมพี่
ไม่มาผมพูดตรงๆเลยผมมาเกาะชายผ้าเหลืองตั้งแต่อายุ12ถึงตอนนี้
ขอบคุณ
ขอโทษนะครับท่านตอนนี้ท่านอายุเท่าไหร่แล้วครับ
30เอง
เหรอพระรุ่นน้องผมเหรอ
นิกกี้เท่าไหร่
เทียบรุ่นเลยเหรอ
ผม 31
โยมพี่
จริงๆแล้วหลวงพี่เนี่ยผมว่าหลวงพี่ต้องเป็น คนที่แบบแสบมากอะถ้าเป็นคนนะ
อุ้ยตอนนี้ก็เป็นคนอยู่
นั่นมันคารวะ เอาเราวะ
เป็นคนชอบถามเหมือนกันนะ
ครับ
เป็นพระออกทีวีได้เหรอเคยออกไมโครเวฟแล้ว
<laughs>
มันไม่ไหวมันร้อน
เออ มันร้อนจริงไหม ครั้งหนึ่งในชีวิตเคยคิดอยากลาสิกขาบทเพราะน้อยใจ
จริงอันนี้ยอมรับจริงๆแต่ว่าเราก็พยายามจะทำตัวให้ดีอะเนาะแล้วเราก็เผยแผ่ธรรมะอะไรเงี้ยสอนหลักธรรมที่มันถูกมันต้องอ่ะ
จริงไหม ครับ
แต่ว่ามันก็มีกระแสเราโดนโจมตีเยอะกล่าวหาเราว่าเราไปบรรยายธรรมรับเงิน40,000